อาราธนานิมนต์สามเณรธนศ ลักขณหัสพร สามเณรสกาย ขออาราธนานิมนต์ครับ ขอเชิญคุณโยมผู้ปกครองของสามเณรธนศ น้องเณรสกายเป็นผู้อัญเชิญคัมภีร์ และจุดเทียนส่องธรรม ขอเจริญพร บัดนี้ผู้ปกครองของน้องเณรได้จุดเทียนส่องธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออาราธนานิมนต์น้องเณรแสดงธรรมโปรดญาติโยมด้วยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บัดนี้
จะได้แสดงธรรมเทศนาในอัตตจินตนกถา
ว่าด้วย
ว่าด้วยความในใจของตน เพื่อ
ประดับ
เพื่อประดับ
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
เพิ่มพูน
เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในกาลต่อไป
เริ่มได้เลยครับ
เห็นประโยชน์อะไร ทำไมถึงมาบวช อยากให้พ่อแม่ได้บุญครับ แล้วใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ช่วงปิดเทอมครับ
บวชมาแล้วได้ฝึกอะไรบ้างครับ
ฝึกสมาธิและความอดทนครับ
ประทับใจอะไรในช่วงที่บวชบ้างครับ
ประทับใจทัศนศึกษาและอาหารครับ
อยากมอบบุญที่บวชครั้งนี้ให้ใครบ้างครับ
พ่อแม่และครอบครัวครับ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
พ่อแม่ครับ
ขอบคุณแบบออกเป็นคำพูด ไม่ต้องเป็นคำตอบ
ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงผมมาจนโตครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ